พี่น้อง แม่อ้วนได้บักยมมาจ้ะ เดี๋ยวแม่อ้วนสิพาตำมะยมนะจ้ะ ตำมะยม โอ้ย น้ำลายแตก ก่อนอื่นเฮาก็เอาพริกใส่เนาะจ้ะ บ่เฮ็ดเผ็ดดอกพี่น้องจ้ะ ตำพริก จ้ะ พอตำพริกแหลกแล้วเนาะจ้ะ บัดนี้แม่อ้วนก็สิเอาอันบักยมใส่ลงไปเนาะจ้ะ ตำทีละหน่วยพี่น้อง มันจั่งค่อยสิบ่ฟงจ้ะ ตำทีละหน่วย ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า เอาน้ำตาลเบิด ใส่น้ำตาล แป้งนัว ใส่ลงไปจ้า ปูดอง ดองเองเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ตัวเดียวก็พอละจ้ะ เดี๋ยวตักน้ำปูดองใส่จักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวใส่จักตัวก่อนจ้ะ นี่ ใส่ไปเลยค่ะ ทีแรกว่าสิใส่ตัวเดียว โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย มา มาจ้ะ มาซดนำกันแซ่บๆ ค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บแท้แซ่บว่าพี่น้องเอ้ย ว่า มา มา มาพี่น้องมา เสร็จแล้วค่ะ ชึบ มากินนำกันนะพี่น้อง มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มาพ้อกับแม่อ้วนคือเก่า กินตำบักยมจ้ะพี่น้อง ตำมะยมใส่ปูดอง มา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  ส่วงวะ <laughs> ส่วงวะนำกันพี่น้อง แซ่บหลาย ปูดองดองเองจ้ะ เม็ดบักยม แม่อ้วนบ่อืนเด้อพี่น้องเด้อ บ่กลืน มันแข็ง ตอนปลา นัวๆ พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง กินผู้เดียวจ้า เพราะอาจารย์นุ่นละเฮ็ดงาน <laughs> มื้อนี้ศิลปินเดี่ยว คิดอยาก ส่วงวะ เหลี่ยมตารถลูกค้าจอดอยู่ ซดคำใหญ่บ่ได้พี่น้อง มันส้ม สองบาท ว่างหันนั่น ว่างหันนั่น คิดอยากแม่พี่น้อง พอสร้างนู้นเราเอามาตั้งแต่บ้าน อัน คนรู้จักกันจ้ะ แต่ว่าปูดองนี่ดองเอง ใส่น้ำตาลอยู่ก็ยังส้มอยู่แม่พี่น้อง <laughs> สองบาท ปูดอง เฮาดองเองแซ่บๆ พี่น้อง เอา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ